แอนนาตั้งแต่เกิดเรื่องเลยก็คือไม่ได้เจอพี่พี่สื่อเลยยังไงบ้างคะ
ก็คือหลักๆเลยก็หลบหน้าสื่อค่ะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือกลัวว่ามางานแล้วตอนเจ้าหนี้มาตบที่งานด้วยแล้วก็เราก็ไม่กล้าออกงานอ่ะเราพูดตรงๆแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ต้องเจออะไรก็ต้องเจออ่ะเพราะว่าตามกฎหมายเขาก็ทำเราไปแล้วแต่ถ้าจะมาตบที่งานก็ต้องยอมอะค่ะ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาคือหนีสื่อจริง
หนีค่ะหนีสื่อค่ะ มีเพื่อนเนี่ยบอกว่าต้องออกงานบ้างแล้ว
อ่า
เออ
ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ถึง ออกมาผจญ
เพราะว่าตอนแรกอะแอนนาไม่ออกสื่อเลยนะแต่ว่าเพื่อนแอนนาเนี่ยเจ๊กันดอนเมืองอะค่ะก็
เจอทุกคนคะ
ก็เดินสายประกันฉ่ำแล้วก็บอกว่าให้ออกมาแบบพูดบ้างเพราะว่าเราไม่พูดเลยจนบางทีคนมองว่าเราอะโกงซ้ำซาก
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้โกงซ้ำซากนะคดีมันคดีเดียวแต่ว่าผู้เสียหายหลายคนแล้วก็ทยอยแจ้งความมันก็เลยกลายเป็นว่าบางหมายก็ตกหล่นแล้วก็เราก็เลยโดนจับ
อยากไล่ฟัง
แต่ข่าวมันออกมาหลายระลอกภาพออกมาหลายระลอกว่าแอนนาโดนจับหลายรอบอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันมันจริงๆแอนนาจะโดนจับอีกร้อยครั้งก็ยังได้ ถ้ามันจะต้องโดนมันก็โดนได้เพราะว่า คือ จะบอกว่ายังไงดีอะฮะคือผู้เสียหายอะบางคนเขาก็แจ้งความไว้ในท้องที่แล้วก็ในท้องที่นั้นๆเนี่ยเขาก็ไม่คือคนที่โดนจับอะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะว่าแอนนาถามตำรวจว่าทำไมแอนนาถึงโดนจับตำรวจบอกว่าคดีที่มีโทษมากกว่าสามปีไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าสามารถจับได้เลยเพราะว่าในกรณีที่เราอ่ะอาจจะหลบหนีซึ่งจริงๆแล้วน่าจะประกาศผ่านสื่อเลยว่านาไม่หนีค่ะยังไงก็ไม่หนีเพราะว่าอ่าเจ๊กันเนี่ยประกันในนาเนี่ยมาหลายล้านเอาทั้งที่ทั้งบ้านทำให้กู้หนี้ยืมสินมาประกันเนี่ยก็คือถ้าหนีไปเพื่อนล้มละลายเลย
อย่างล่าสุดที่ประเด็นบิดดอนพุธก็คือ ยังไงคะเจ๊กันต้องอะไรประกันเงินหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
ล่าสุด
อันไหนอันล่าสุด
อันล่าสุด
ล่าสุดที่โดนที่โดนรวบ
มันมีหลายล่ามากเลยนะ
มันมีหลายร่างอะ
ล่าสุดที่มีเอ่อภาพออกมาเลยว่าแบบ
ล่าสุดที่ประกันตัวหนึ่งล้านบาทใช่ไหม
หนึ่งล้านหนึ่งล้านก็จะ
ว่าไปรวบ
เจ๊กันเดินหน้านิดนึงได้ไหมคะหนึ่ง
เป็นเมื่อวันที่สิบเจ็ดถูกไหม
สิบเจ็ดที่ผ่าน
ค่ะอ่า
เพราะว่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแอนนาขึ้นทุกวันเลย
มา
อ่า
ก็เลยไม่รู้ล่าอันไหนแต่ถ้าเกิดมันเป็นของวันที่สิบเจ็ดอะ
ใช่
เราอะไม่รู้ว่าผู้เสียหายจะคัดค้านการประกันตัวแต่วันนั้นน่ะไปเป็นเพื่อนมันแล้วเหมือน feel แบบว่าพอไปถึงอะเขามีการคัดค้านผู้ประกันตัวเอ่อผู้เสียอะไรนะ
คัดค้านประกันตัวผู้เสีย
ผู้เสียหายคัดค้าน
ผู้เสียหายคัดค้านเออพอผู้เสียหายคัดค้านปุ๊บจากที่แบบสาบานทวนได้หรือว่ากำไล
หายคัดค้านประกันตัว
อี เอ็ม ได้เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ละ ก็ต้องลงแรงกันไปใช่
แต่สุดท้ายก็มีการพูดกับเจ้าหน้าที่ศาลถูกไหมคะว่าให้แอนนาออกมาทำงาน
ใช่
เพราะถ้าแอนนา
คือ
ใช่ใช่
ไม่ได้ประกันก็จะไม่ได้ออกมาทำงานใช้หนี้ถูกไหมคะ
หลักๆทุกครั้งเนี่ยแอนนาจะบอกเสมอว่าแอนนาอยากได้เวลาแล้วก็ งานในการทำงานหาเงินคือที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนถามว่าทำไมลุกช้าจังต้องบอกงี้ค่ะว่าแอนนาไม่เคยรู้มาก่อนว่าแอนนาเนี่ยขาดทุนทุกระบบแอนนาขายสินค้าครีมง่ามขาขายอะไรก็ตามขาดทุนทุกอย่างเพิ่งมารู้ตอนหลังจากที่เพื่อนเนี่ยมาเข้ามาหาแล้วมาดูว่าทำไมให้ค่าคอมเยอะจังทำไม affiliate ได้ค่าคอมแล้วแล้วลูกน้องก็ได้ค่าคอมต่อแล้วก็ราคาก็ยังขาดทุนแล้วเธอจะได้กำไรตรงไหนก็คือเอาง่ายๆเลยคือเราไม่มีประสบการณ์ด้านการ ค้าขายมาก่อน มันทำให้เราล้มเป็นโดมิโนเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนทำงานไปเรื่อยๆแล้วแบบ
ไม่ต้องพูดเยอะหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกูปากแซบกูรำคาญ
เออเล่าดิเล่าดิ
เออ
เอาจริงคือแบบว่ามันเป็นความผิดพลาดของเราเองเลิกตอแหลก่อนคือ
เออแล้วต่อแล้วตอแหลต่อ เอาแล้วตอแหลแล้วตอแหลดีกว่า
เออ
ใดๆเลยคือโง่โง่ก็คือโง่ไม่ต้องพูดเยอะก็คือมันพลาดตั้งแต่พนักงานบัญชีทุกอย่างแม้แต่การใช้ชีวิตมึงยังพลาดเลยดังนั้นน่ะผิดแล้วคือผิดก็รับผิดชอบในการที่ประกันออกมาคือสิ่งเดียวเลยที่ขอเลยนะคะสำหรับการที่มาคอมเมนต์แซ่บๆมาคอมเมนต์ให้ไม่ให้ทำมาหากินน่ะถ้าไม่ให้ทำมาหากินเท่ากับไม่มีใช้หนี้
อ่า เออ อ่า ค่ะ
ถ้ามีโอกาสในการทำมาหากินเท่ากับได้ใช้หนี้แล้วมีคนมาด่าพี่ด้วยว่าทำไมต้องให้โอกาสเยอะแยะขนาดนี้ไม่สงสารผู้เสียหายหรอก็เพราะกูสงสารมึงไงกูถึงได้ให้มันออกมาทำงานอันนี้พี่พูดถูกว่า
ค่ะ
ถ้าแอนนาติดคุกพี่ถามศาลเมื่อวันที่สิบเจ็ดพี่ถามว่าสมมติถ้าเกิดตัดสินไปอ่ะหรือไม่ให้ประกันตัวถ้าพี่ไม่ประกันตัวมันวันเนี้ย
อืม
เพราะจริงๆอ่ะประกันตัวเจ็ดล้านวันนั้นนะพี่ถามเขาว่าถ้าไม่ประกันตัวเกิดอะไรขึ้นเขาบอกก็ ก็เข้าไปนอนคุกแล้วก็พี่ถามว่าแล้วเงินล่ะทางครอบครัวหรือทางอะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งช่วยหาส่งไหมบอกอ๋อไม่ต้องเพราะเขาติดไปแล้วอ่ะก็คือติดไปถูกไหมเราก็รอตัดสินไป ซึ่งพอเราเราก็บอกเพื่อนว่าเราขอลงไปข้างล่างก่อนนะเราก็ไปนั่งคุยกับครอบครัวเราเพราะว่าเราก็มองว่าถ้ามันติด หนึ่งเลยคือผู้เสียหายอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เงินแน่นอน ถูกไหมมันทำงานไม่ได้ไลฟ์สดในคุกเหรอไลฟ์สดไม่ได้นะในคุกอ่ะถูกปะเราก็เลยมองว่าโอเคงั้นเดินเรื่องเอกสารเลยแล้วเราไม่ขึ้นไปเพราะเรารู้ว่าทันทีที่เราเดินเรื่องเอกสารอ่ะถ้าเราเอาขึ้นไปให้แอนเซ็นเรารู้ว่าแอนไม่เซ็นเพราะว่าคืนนั้นเราคุยกันถึงตีสี่แอนสั่งเราไว้แล้วว่าห้ามประกัน
ค่ะ อ่า
ซึ่งเรามองว่าแอนนามีโอกาสแล้วก็มีความสามารถมากกว่านั้นสามารถหาเงินได้ไอ้เงินที่เป็นหนี้อยู่ตอนเนี้ย ร้อยกว่าล้านอ่ะพี่เชื่อในประสิทธิภาพของเพื่อนพี่เชื่อในศักยภาพพี่รู้ว่ามันสามารถทำงานแล้วหาเงินมาชดใช้หนี้สินได้หมดแน่นอนหลังจากประกันตัวตอนแรกเขาบอกว่าประกันแค่ เปิดประกันเจ็ดล้านพอเราลงมาข้างล่างอ่ะศาลบอกว่าน่าจะประมาณห้าแสนแต่พอถึงเวลาจริงๆเขาก็เรียกเราไปหนึ่งล้านซึ่งเราก็ไปหาเงินตรงนี้มาประกันแต่ก่อนที่เราจะหาเงินเนี่ยเราได้นั่งคุยกับผู้เสียหาย เราก็ถามเขาแหละว่าคัดค้านการประกันตัวทำไม ไม่ไม่ให้โอกาสในการทำงานหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาเขาเต็มที่ที่สุดแล้วเขาช่วยแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเมื่อมีการคัดค้านประกันการตัวขึ้นนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องการรับเงินตรงนั้นแล้วแต่เขาต้องการให้เป็นคดีความถึงที่สุดถูกไหมแอนนามีหน้าที่ออกมาสู้ในส่วนของคำว่าฉ้อโกง หรือคำว่าแบบคิดโกงสู้ในเจตนาว่าเรามีเจตนาในการโกงหรือเปล่าหรือว่าเราล้มจากธุรกิจศาลจะสืบเองว่าเราเจตนาหรือว่าเราล้มจริง
ค่ะ
ซึ่งจากการดูหลังบ้านเอกสารทุกอย่างมีเงินเข้าบัญชีของร้านทองอ่ะ เกือบเจ็ดร้อยล้านและมีการส่งเกิดขึ้นจริงทั้งหมดดังนั้นนะพี่มั่นใจว่านี่ไม่ได้มีการเจตนา
อืม
เจตนาการฉ้อโกงมันตัดไปได้เลยแต่มันคือความผิดพลาดแต่ผิดพลาดแล้วยอมรับที่จะเซ็นรับแล้วก็ ชดใช้หนี้สินทุกเคสดังนั้นพี่มองว่าควรให้โอกาสเขาตอนนี้งานของเขาค่อนข้างน้อยมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนไม่กล้าจ้างงานถูกไหม
อืม
พี่ก็เลย
คนกลัวติดคุก
เออคนกลัวติดคุกพี่เลยเอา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 ความเป็นตัวเองอะ ความชัดเจนของตัวเองขึ้นมาแบบเป็น contact รับงานว่าถ้าพี่รับงานหรือจ้างงานผ่านพี่อะทำงานแน่นอนแล้วก็วางงานให้ทั้งหมด
ใช่
รวมไปถึงหลังบ้าน TikTok ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากขอโอกาสทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านะตอนนี้เจกันเหมือนเอาชีวิตตัวเองเดิมพันด้วย
เดิมพันกับแอนนาเลย
ถูกไหมคะ
ใช่ก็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 ผูกไว้
ชีวิตแลกชีวิตค่ะ
เออ
แก้ค่ะเราถามนิดนึงว่าในกรณีที่ว่าเราทำงานได้เงินมาอย่างเงี้ยเราแบ่งการจ่ายหนี้อย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยกับการใช้ชีวิตด้วย
คือ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้แอนนาก็เฉลี่ยทยอยแล้วก็ผ่อนแต่คราวนี้ด้วยความที่ผู้เสียหายเนี่ยมีหลายรายทำให้บางคนก็อาจยังไม่ได้รับ
อืม
หรือบางคนได้รับแล้วในจำนวนที่ไม่มากหรือบางคนก็ปิดไปแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เวลาเราแจ้งไปว่าคนนี้ปิดแล้ว
ค่ะ
อีกคนก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมปิดคนนี้ก่อน
อืม
ทำไมไม่ปิดฉันก่อนหรือแล้วถ้าเราจ่ายคนนี้อีกคนที่ถามว่าแล้วทำไมไม่จ่ายฉันซึ่งเราก็เลยไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมดว่าเราจ่ายใครวันไหนเท่าไหร่บ้างเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราเคยบอกไปละครั้งหนึ่งแล้วเราเคยเอาเอาสลิปมาโชว์
ค่ะ
แล้วผู้เสียหายทักมาว่าบอกว่าอยากจะโดน พี ดี พี เอ อีกคดีใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ครอบครัวเขารู้ว่าเขามาโดนตรงนี้
อืม
เราก็เลยแบบตอนหลังเราก็เลยไม่ให้ข้อมูลใครเราก็เลือกที่จะไล่ทยอยตอบเรื่อยๆแต่ตอนนี้พยายามรับแอดมินอยู่ค่ะเพื่อที่แอดมินมาช่วยตอบเพราะว่าเราตอบเองอ่ะบางทีอ่ะเราตอบเองเออเองงงเองเพราะเราทำหลายอย่างขายของไลฟ์สดตอบแชทใช้หนี้มันทำหลายอย่างด้วยเวลาเดียวกันไม่ได้ไหนจะต้องมาประกันตัวอีกแล้วเดือนหนึ่งประกันฉ่ำมากประกันแบบ ประกันจนศาลก็เห็นใจว่าเออก็ไม่ได้หนีนะมาศาลทุกรอบอะไรเงี้ย
เดือนนี้หกเจ็ดศาลแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เดือนนี้หกเจ็ดศาลแล้ว
ตีเป็นยอดยอดรวมค่าประกันได้ไหมคะประมาณกี่ล้าน
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาบานตัวค่ะแล้วก็ให้ผู้เสียหายผู้เสียหายก็จะเป็นแบบเคสนี้สองหมื่นนะเคสนี้สี่หมื่นนะเคส
ค่ะ
ใช
นี้หนึ่งหมื่นนะแล้วก็ทำเป็นสาบานตัวเอาทำเป็นสัญญาหนังสือสัญญาแต่ถ้าเคสไหนที่แบบว่าต้องการเงินเป็นก้อนเลยโอเคก็ไม่เป็นไรก็สู้คดีในเรื่องเจตนาไปแล้วก็ประกันเอาอย่างเงี้ยค่ะแต่ละเดือนก็นั่นแหละก็เป็น
่
แต่ว่าในแต่ละเดือนเจ๊กันก็ช่วยแอนนาในเรื่องการไลฟ์สดหาเงินเพื่อที่จะได้นำเงินตรงนี้มาทยอยผ่อนให้กับผู้เสียหาย
ล้าน ใช่ใช่ใช่ เพิ่งเริ่มเข้ามาวางงานให้แล้วก็เดี๋ยวจะคงจะทำสินคงสินค้าอะไรเงี้ยเพื่อแบบแบ่งกำลังให้อย่างตัวลิปที่พี่ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวลิปปากดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่ทำมากำไรครึ่งนึงเป็นของแอนนาหมดเลย
อ๋อ
ใช่แอนนาไม่ต้องลงทุนแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เพราะแอนนาก็จะช่วยเจ๊กันด้วย
แอนนา ช่วยกันขายใช่
ใช่ค่ะก็มีคนลงทุนให้
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาจะลงทุนได้หลายครั้งแล้วแต่ว่าพอเขารู้ข่าวว่าเราจะติดคุกเขากลัวลงทุนแล้วมันสูญ
ค่ะ
แต่อย่างอาเจกันเนี่ยเขาเป็นเขาด้วยความเป็นเพื่อนแล้วเขาก็เป็นขายขายสินค้าใน
ค่ะ
ใน หมวดนี้อยู่แล้วเขาก็กล้าที่จะเข้ามาช่วยเราอะค่ะ
แน่นอนว่า พอหลังจากนี้ค่ะเราคิดว่าการทำ product ตัวหนึ่งมันจะทำให้แอนนาปลดหนี้ไหมคะ
ก็ พี่ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะปลดหนี้หรือไม่ปลดหนี้นะเพราะว่าค่อนข้างเยอะมันอยู่ที่ตัวแอนนาแอนนามี passion มีไฟทำงานไม่จำเป็นต้องเป็นขายสินค้าก็สามารถปลดหนี้ได้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวแอนนาทั้งหมดเพราะอย่างลิปที่อย่างที่บอกอะทำขึ้นมาแบ่งกำไรให้นางครึ่งหนึ่งนาง ขายบ้างไม่ขายบ้างเรื่องของนางแต่ถ้าพี่ขายหมดพี่ให้นางเพราะเราขายเองได้อยู่แล้วเราขายตัวเราอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนตั้งใจช่วยขายเพื่อนก็ได้ถูกไหมมันก็ต่อยอดต่อไปไปได้ไกลแต่ว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลน่ะแอนนาเป็น
ค่ะ
influ มาก่อน งานที่แอนนาจะโตได้อะกักรู้ว่างานอะไร
ค่ะ
ถูกไหม
แอนนาเพื่อนให้กำลังใจขนาดนี้จะไม่มีสิทธิ์ที่กลับเข้าไปนอนเหมือนครั้งนั้นที่แบบว่าไปนอนหนึ่งคืนอ่ะ
คือขอชี้แจงด้วยนะว่า อ่าเรื่องคดีเนี่ยมีคนบอกว่านาโกงซ้ำซ้อน
อ่า
อันนั้นไม่ได้โกงซ้ำซ้อนนะคดีอ่ะมันปีตั้งแต่ปีนู้นแล้วก็คือเป็นคดีเดียวแต่อาจจะหลายคนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าทำไมเพิ่งมาจับทำไมเพิ่งโดนจับทำไมโดนจับอีกแล้วทำซ้ำอีกแล้วหรอทำไมเร็วซ้ำซากอันนี้ต้องทำความทำทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ได้เร็วซ้ำซากแล้วก็อ่าในส่วนของการเข้าเรือนจำล่าสุดแอนนาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองว่า เพื่อนก็หนักมามากแล้วแล้วก็บวกกับมันมันเราเราเหมือนเราเป็นตัวปัญหาแล้วผู้เสียหายอ่ะเขาก็แบบบางคนเขาก็บอกว่า
panic ว่า
ติดติดคุกไปเลยจะได้จบเราก็อ่ะอยากให้เราติดคุกใช่ไหม
นางป่วยเอาจริงๆเลยมันป่วยวันที่มันเข้าไปคือมันป่วยมึงไม่ต้องพูดเยอะมึงไม่สบายแล้วก็ส่งข้อความมาล่ำลากูเราอะคิดว่าอะไรบ้างมันเข้าไปอะมันเข้าไปอะไม่เท่าไหร่นะ พี่คิดว่าอีนี่มันจะไปฆ่าตัวตุยในนู้นหรือเปล่าเพราะว่าการพิมพ์การเขียนเนี่ยอีนี่ไม่ใช่แค่จะไปเข้าคุกถ้ามึงจะไปเข้าคุกเฉยๆมึงไปเลยไม่ว่าหรอกไปนอนเล่นเถอะจะได้จะได้เลิกเหนื่อยสักทีกูก็เหนื่อยอะไร
อ่า บอกลา
อุ้ยเหงื่อแตกมากเลยอ่ะ
เงี้ย แต่การพิมพ์ของนางอ่ะมันเป็นการพิมพ์แปลกๆเพราะแอนนา ก่อนที่จะไปคืนนั้นน่ะก็มีการพยายามแบบจากตึกชั้นหกอะไรเงี้ยนางอ่ะบ่อยแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นบ่อยพอนางพิมพ์มาอย่างนั้นน่ะเราคิดละอีนี่ถ้าเข้าไปคุกนะ
ล่าสุดต้องออกจากคอนโดแล้วนะนอนไม่ได้เพราะว่ากลัวตัวเองกลัวใจตัวเองแล้วก็พยายามจะอยู่กับคนตลอดพยายามไม่อยู่คนเดียวเพราะว่า
เออ
คือคนคิดสั้นอ่ะถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่บอกใครหรอกว่าฉันจะคิดสั้นมันเผลอแล้วแบบเราก็จะทำแต่คราวนี้เราจะพยายามหาหมอปรึกษาจิตแพทย์แล้วก็เนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นไหมคุยแป๊บเดียวเห็นไหมร้อนละมัน panic อ่ะมันเป็นโรค panic แบบมันกลัว
แต่ตอนนี้กำลังใจดีดีมากไหมคะนา
กำลังใจดีไหมก็ดีค่ะมันต้องสู้แหละถ้าไม่สู้คือถ้าไม่สู้ก็คือไงก็คุกอยู่แล้วคุกมันรออยู่แล้วว่ายังไงคือแอนนาคิดว่าทุกคนอยากได้เงินคืนเราก็อยากทำงานมันก็ win-win ทั้งทุกฝ่ายเพราะว่ามันเป็นคดีที่แบบมันมันสามารถคุยกันได้ถ้าเรามีเงินไปคืนเขา
อ่ะแต่ว่าตอนนี้เนาะอยากให้ขอโอกาสเนาะถ้านาได้ทำงานเนาะเราเชื่อว่าก็จะได้ทยอยสำหรับผู้เสียหายเนาะ
ใช่ค่ะพอที่ผ่านมาไม่ได้ออกงานเลยอย่างอย่างไพรมันที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ออกมาคือเราไม่ได้ออกงานอะไรเลยที่เราอยากจะมาหลายๆงานแต่วันนี้มิสคานเนี่ยขอพูดนิดนึงนะคะเขาก็ให้เกียรติเราโดยที่ไม่กลัวด้วยว่าแบบจะมาทำงานให้เขาเสื่อมเสียหรือว่ามัวหมองเขาก็เออเชิญแอนนามาก็ขอบคุณทางมิสคานด้วย
อ่ะเจ๊กันขาถ้าใครอยากช่วยแอนนาอย่างนี้ดีกว่าเราเชื่อว่าคนรักแอนนาก็ยังเยอะเหมือนเดิมอยากซื้อลิปเจ๊กันทำยังไงดีกว่า
อยากซื้อลิปพี่ก็กดที่ตะกร้าเลยนะคะลิปค้นหาก็ได้ค่ะคำว่าปากดีลิปนะคะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งอย่ามา fierce
อ่า
ศูนย์สองอย่าลืมฉัน
อ่า
ในวันที่ติดคุกค่ะ
แล้วก็ศูนย์สามคำหมากคุกกะปิสามารถช่วยซื้อได้นะคะ กำไรทั้งหมดนะคะหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเป็นของแอนนาแล้วครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะคะก็จะได้ไปช่วยแบ่งเบาผู้เสียหายด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ขอโทษแทนเพื่อนด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าแบบ
กราบขอโทษผู้เสียหายทุกคนนะคะที่ทำช้าคิดช้าตอบช้าแต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ
อืม
เอ
ฝากด้วยนะใครอยากจ้างงานไลฟ์สดนะคะรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้เลยนะคะรับรีวิวทุกงานแล้ว
ติดต่อเจ๊กัน
ใช่
ก็ทุกงานอ่ะ
ติดต่อเจ๊กันแต่ไม่ได้ไปทวงหนี้กับเจ๊กันนะ
จ้างแอนแถมแถมกัน
โอเคค่ะ
นะคะแต่เออเออไม่ไม่แถมกูดีกว่าเพราะกู rate แพงกว่ามึงแล้วนะตอนเนี้ย
แล้วอย่าง
เออ
พี่แอนค่ะแล้วงานแบบว่าพวก influ ตามแบบว่า Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยเราเราจะได้เห็นพี่แอนกลับมาทำคอนเทนต์อีกไหมคะ
คือแอนนาจะกลับมาทำทุกแพลตทุกทุกแพลตฟอร์มมันทำหมดเลยแล้วก็จะทำแบบเต็มรูปแบบด้วยโดยที่เราก็จะไม่ซีเรียสแล้วว่าใครจะมาด่าใครจะมาว่าเพราะว่าเราคิดแบบนี้มาหนึ่งปีจนเราลุกไม่ได้ตอนนี้เราต้องลุกแล้วเพราะถ้าเราไม่ลุกผู้เสียหายหลายคนที่เขาไปเขาไปอยู่ในฝั่งที่แบบรอเงินอยู่อ่ะเขาก็อยากได้เงินเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ได้เพราะไม่งั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นว่าคนรอเหมือนรอแบบรอลมปากอ่ะแล้วมันไม่เกิดขึ้นอะไรที่มันเป็นงานสักทีอ่ะเราเราต้องก้าวผ่านความกลัวให้ได้อะค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
แอนนาขออนุญาตถามตัวเลขกลมๆที่เราจะต้องหามาใช้หนี้ประมาณเท่าไหร่
ร้อยล้านค่ะ
อืม
ร้อยล้าน
ค่ะเล็กน้อยค่ะ
มีการกำหนดไหมคะว่าแต่ละเดือนเราจะต้องหาตัวเลขกลมๆประมาณ
อย่างน้อยต้องหาได้ห้าล้านค่ะสองปีต้องให้หมดค่ะ
อืม อืม
คิดไว้แล้วค่ะ